วันนี้เรา อยู่คนเดียวแล้ว คิดถึงคุณผู้ชมทางบ้านว่า จะเอาไปลงทุนไหวไหม คลิปหลุดของเรานี่2 งวด 2-3 เด้งกันแล้วเนาะ โอ้ยงวดนี้ไม่รู้ใครจะเอาไปปู้ยี่ปู้ยำอีก เพิ่งหลุดไปอีกกันแหละถึงมือกันเจ้ามือก็ถึงกันแล้วมั้งเนี่ย นั่งคิดไปคิดมาว่างๆ เปิดลมเป่า ร้อนๆ เป่าเย็นๆหน่อย ตัดให้เหลืออีกสักหน่อยที่27 ชุด ตัดให้เหลือสัก50 ชุดก็คงพอนะประหยัดเงินไปได้อีกเยอะ อ้าวเฮ้ย27 กับ 50อะไรมันมากกว่าน้อยกว่า โอ้27มันมาก่อน50มัน โอ้50 ชุดน้อยกว่า โอเค พี่น้องคงดีใจนะได้จาก27 ชุดเหลือ50 ชุด ประหยัดทุนหน่อย ไปอ่านคอมเมนต์บางทีเราอุตส่าห์ทำให้มันดีขึ้นนะ บางคนก็บ่น อย่างลงกลุ่มที่แล้วที่ถูก3เด้งอีกนะ2 ตัวทำเป็น3 ตัวโต๊ดถูก2ตลบอีกนะ บ่นว่าเอามาลงทำไมอีกงง บ่นจนอาจารย์ ก็นะมึนตึบเลยตั้งใจทำมาให้ดู กลับกลายเป็นโดนบ่นไม่มีประโยชน์อีก ที่จริงมีประโยชน์มากนะ คนอื่นก็ดูก็เอาไปสังเกตก็มันอาจารย์บอกว่าไม่น่ามานะให้แค่ 10% ที่จะมานอกนั้นที่ก็ไม่มา บ่นไปอีกอาจารย์ก็เลย หลบออกมานั่งอีกมุมหนึ่งแล้วก็มานั่ง ตรงนั้นตรงนี้ นี่บ่นอยู่คนเดียวนะไม่รู้ใครแอบเอาไปเปิดฟังกันอีกเดี๋ยว ได้ยิน คำบ่น อีกก็คงไม่สบายใจมั้งนะ แต่คงไม่หลุดมั้งเราคุยอยู่คนเดียว เอามาไว้เปิดฟังคนเดียวว่า เวลาเราอยู่คนเดียวมันเหงาน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าเนี่ย ไม่สามารถไปบอกใครก็ได้ เพราะไม่มีใครรักเราจริง ก็จะมาป้าบเราเสร็จแวบๆก็ตีจากไปแล้ว ก็มาบอกว่าคิดถึงเราเป็นห่วงพักผ่อนเยอะๆ ให้ดื่มน้ำปัสสาวะ อะไรอีก ก็คงบอกว่าไอ้ดื่มน้ำแล้วไปปัสสาวะพักผ่อนซะบ้าง อย่านั่งอยู่กับที่ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ บางคนก็ขอให้สุขภาพแข็ง แรงไม่มี โรคภัยเบียดเบียน ก็คงพิมพ์ผิดมั้งแต่ว่ามันเว้นวรรคเลย ขอให้สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไม่เบียดเบียนประมาณนั้นหรือเปล่านะ อุ้ย บ่นอยู่คนเดียวเพลินเดี๋ยวเราไปคลิกดู ว่าจะตัดให้เหลือ50ชุดยังไงบ้างนะ ป้าบนี่นะ นี่ 1,000 แมวที่ไหนจะเล่น เต็มหน้าจอแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย หน้าจอโอ้ย จะยกยังไงลงเนี่ยความรู้ก็โอ้ไม่นี่ ความรู้ก็น้อย มาทำหวย อะไรก็ไม่รู้นะ บังเอิญคนเอาไปถูกกัน ป้าก็ให้รอบที่สองนี่อีก นี่ เพื่อเป็นการไม่สาเวเลีย ไม่เสียเวลาหมุนป้าบก็ไปเลย เราทำอยู่คนเดียวอัดไว้คนเดียวเนิบเนิบช้าๆ ไม่มีใครบ่นหรอก ถ้าบ่นก็หน้าด้านนั่นแหละมาแอบดูวิดีโอของเขา ก็ตั้งกล้องถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่าย ปืนใหญ่ของเราสักแป๊บนึงเอาไว้ดู อุ้ยเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนกำลังจะถ่ายแล้วเดี๋ยวหันกล้องมา อุ้ย ปืนใหญ่ของเรานี่ ใช้ได้เลยกระบอกสีดำเมี่ยมเลย เดี๋ยวสักแป๊บนึงเดี๋ยวหมุนตรงนี้ก่อนเดี๋ยว ป้าบก็ให้ เราจะถ่ายโชว์ไว้ดู เวลาว่างๆในคลิปหลุดนี่แหละ มั่นใจว่าคงไม่หลุดแล้วล่ะตอนนี้เอาจิ้งจกไปต้มยำหมดแล้ว3ตัว กระดูกกรุบกรุบกรอบกรอบ แข็งใจกินเอา ปืนใหญ่ของเรานี่ซื้อไอ้นั่นมามัด ตรงคอด้วยนะริบบิ้นสีแดงแจ๊ดเลย มีกี่ชุดนะเนี่ยโอ้เหลือ180ชุดโอ้เรานี่เก่งนะตัด จาก 1,000 ชุด เหลือน้อยชุดเอาไหนบอกก็จะถ่ายปืนใหญ่ เดี๋ยวตรงนี้เสร็จก่อนนะ เราจะถ่าย ปืนใหญ่ดำมาเมื่อมเลยแหละ เมื่อวานไปซื้อที่วัดไทรใหญ่มา ตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเนี่ย นี่ไม่รู้ใครเห็นตอนนี้เลขตัวนี้คงแก็บ ถ้าเกิดหลุดนะ แก็บไปดูเอง น่าเกลียดหรือเปล่านะเราบ่นเรื่องปืนใหญ่ กำลังจะจับปืนใหญ่โชว์ คนที่แอบดูเป็นสาวๆคงวิ่งหนีไปแล้วล่ะ ก็ไม่ฟังให้จบพวกนี้ชอบ ฟังหัวฟังท้ายตรงกลางไม่เอา เข้าใจผิดกันใหญ่ ตอนนี้คงแอบไปมอง ทางอื่นแล้วก็ค่อยๆหันมา ปิดตาข้างเดียวแล้วล่ะ นี่เหลือกี่จุดแล้วเนี่ย โอ้ยเราก็ไม่ได้บอกไว้ไม่เป็นไร เราดูของเราคนเดียว ไม่มีใครบ้ามาดูกับเราหรอกเราทำ ฟุกๆจูบกันหลายงวด นี่เหลือ41ชุด นี่ คงไม่มีใครมาแอบดู เรา เดี๋ยวจะถ่ายตรงเป้าของเราด้วย ตอนที่เกาเมื่อกี้มันบวมขึ้นมานะ เดี๋ยวดู41จุดนี้ก่อน โอ้ลืมถ่ายพื้นใหญ่อีกเมื่อกี้ผ่านมาแล้ว นี่ป้าบ นี่เหลือ ตอนนี้มันเหลือ19จุดนี่ในบอกว่า50อ๋อนับเลขผิดอีกแล้วเรา19จุด คนรวยคงเล่นไหวมั้งเนี่ย คนจน เอาไปเล่น คงจะรวยกันมั่งเลยวันนี้นะหรือว่าจะจนหนักเข้าไปอีก ก็เย็นหน่อยนี่เปลี่ยนมุมแล้ว อยู่คนเดียวว้าวเหวียวเอกาบ่นคนเดียวแต่ก็สบายใจไปอีกแบบหนึ่งเนี่ย เหลือ19จุดแล้ว คงจะมี ความหวังขึ้นมาบ้างนะ อันที่จริงเราก็รักทุกคนแหละนะแต่ทุกคนมาแบบไม่ค่อยรักเราเลย ทำให้ตกใจอยู่เรื่อยทำให้ วายไม่อยากพูดแล้ว เราดูตัวเลขของเราไปแล้วก็บ่นไป เดี๋ยวเอาไว้เปิดดู ว่างๆด้วย ก็จะถ่ายเป้าก็ไม่ถ่ายแล้วล่ะเบื่อ มองทุกวัน เวลาไปฉี่ก็มองแล้ว โตวันโตคืนเรากำลังหนุ่มแน่นนะ ก็บอกว่ามันจะโตตามอายุ เราก็ รู้โตเต็มวัยแล้วแค่นี้เนี่ยมั้ง นี่เราพูดถึงหัวแม่มือนะ มันคงไม่โตกว่านี้แล้วล่ะ นี่ไม่รู้ใครแอบฟังอยู่นั้นเนี่ย บางคนเนี่ยปิดหูไปแล้วนั่น นึกออกสงสัยเนี่ย คงแอบฟังอยู่ หรือว่าคลิปเราจะหลุดอีกแล้วมั้งเนี่ย เราพูดถึงหัวแม่มือว่ามันจะใหญ่ขึ้นอีกไหม หาน้ำมันจิ้งเหลนมาทา เผื่อมันจะใหญ่ขึ้น น้ำมันจิ้งเหลนไม่รู้จะซื้อที่ไหนอีก เห็นก็ล่ำลือมาแต่โบราณ อยากให้มันใหญ่ยาวขึ้นในทาน้ำมันจิ้งเหลน ผสมกับยาแก้ ไอ้นั่นน่ะยาธาตุน้ำดำ ตาเที่ยงชุนนั่นแหละ จิ้งเหลนเมาตายพอดีเลย หัวไม่โป้งไม่ทันใหญ่ ไม่ทันยาว คงพอแค่นี้แหละวันนี้เรา สบายแล้วได้ระบายอารมณ์ นั่งถอนหายใจนี่ถ้าเขาถูกกันเยอะ จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนกันอีกเนี่ยบางคน ฝังดินไว้หลังบ้านอีก นี่คอมมาไปทำอยู่เครื่องหนึ่งเนี่ย จะมาทำ ต่อแล้วโน้ตบุ๊กนี่ถ่ายจากโน้ตบุ๊กเนี่ยตัวนี้ก็เพี้ยน เลอ หน้าจอ สั่นปั๊บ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  ค้างเติ่งเลยบางที เตรียมข้อมูลไว้เยอะบางที300งวดเนี่ยประมวลผลนานเกินตาเหลือก ชักเด็กแกกค้างเลย ต้องดึงปลั๊กออก โอ้ยวันนี้เราบ่นแค่นี้พอแล้วล่ะ สบายแล้ว เดี๋ยวไปทำอะไรต่อดีนะ โอ้ยชีวิตอิสระเนี่ย อุ้ยมีเยอะแยะยังไม่ได้ทำนี่นาโอ้เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน เอ้ยไม่รู้ใครแอบมองมั่งนี่คงไม่นะ เราบ่นอะไรไปมั่งไม่รู้จำไม่ได้แล้วล่ะ เป็นคนลืมง่าย ใจง่ายด้วยนะใครสวยๆมาคอมเมนต์หวานๆนี่ ชอบ ทำให้สมองลื่นดี โอ้ยไปก่อนละวันนี้ ไปเดินกินลม สักแป๊บหนึ่ง พกน้ำไปสักขวดหนึ่ง สบาย ไปแล้ว วันนี้กี่โมง วิตายไวกรีด4 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวได้เวลาให้อาหารไก่อีกแล้ว อาหารไก่ของเราคือกาแฟ ดำ ไม่ใส่น้ำตาลเพราะเรานี่เลยไวหวานมาหน่อยหนึ่งแล้วไม่เอาแล้ว หาคนจริงใจบ่เจอ ว่าจะไปหลายรอบเลย ไปละ สบายสบายเราอัด คนเดียว พูดคนเดียวสบาย วันนี้ก็สุขบ้าง ทุกข์บ้างก็เข้ากันไป ไปละ